สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้บริษัทเอเชียจำกัดนะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับ พิเศษสุดๆนะครับ โปรโมชั่นอะไรนะครับ เป็นอะไหล่รถแทรกเตอร์และรถเกี่ยวข้าวนะครับ ยี่ห้อ CLAAS สัญชาติเยอรมันนะครับ นะครับ อันนี้คือโซนนี้จะเป็นโซนอะไหล่ของรถแทรกเตอร์ CLAAS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์รุ่นทารอสหนึ่งสองศูนย์นะครับ สี่สิบเจ็ด แรงม้า ทารอสหนึ่งสามศูนย์ ห้าสิบห้า แรงม้า ทารอสสองสามศูนย์ แปดสิบเจ็ด แรงม้า ทารอสสองสี่ศูนย์ เก้าสิบห้า แรงม้านะครับ เรามีอะไหล่ไว้สำหรับบริการท่านและรถเกี่ยวข้าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นคอปไทเกอร์สามสิบ แล้วก็คอปไทเกอร์สี่สิบ นะครับ อะไหล่กองอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ทั้งอะไหล่เครื่องยนต์ อะไหล่ช่วงล่าง อะไหล่คานหน้า อะไหล่ชุดเกียร์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์บำรุงรักษาต่างๆนะครับ อุปกรณ์สิ้นเปลืองนะครับ พวกวัสดุสิ้นเปลืองไม่ว่าจะเป็นชุดไส้กรองอากาศนะครับ ไส้กรองไฮดรอลิก ไส้กรองน้ำมันเครื่อง ไส้กรองน้ำมันโซล่านะครับ เชิญตามผมมาได้ครับ มีอะไรบ้างครับ ดูดูตาม shelf ตามชั้นนะครับ ผมจะค่อยๆทยอยพาไปดูนะครับ อันนี้จะเป็นอยู่ในส่วนของรถเกี่ยวนะครับ พวกนี้จะเป็นอ่าสเตอร์โซ่นะครับ โซ่ล้อโน้มนะครับ ของรถเกี่ยวข้าวคอปไทเกอร์สามสิบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรนะครับ เป็นไส้กรองนะครับ อ่า น่าจะเป็นไส้กรองโซล่านะครับแม็กสวยนะครับ มีบริการนะครับลด สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คืออะไหล่ CLAAS นะครับ อ่า มาดูของกันได้นะครับ ที่บริษัทเอเชียจำกัดนะครับอำเภอบางปะอินนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อยู่ริมถนนพหลโยธินนะครับ อะไรมากมายนะครับสำหรับ CLAAS สัญชาติเยอรมันนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกตลับลูกปืนนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ อ่า พวกนี้ก็จะเป็นอะไรเกี่ยวกับ อ่า ของชุดรถเกี่ยวข้าวนะครับ รถเกี่ยวข้าว CLAAS อันนี้เป็นพวกราวใบมีดนะครับ พวกนี้มีไว้สำหรับบริการลูกค้านะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สาม หก ศูนย์ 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 นะครับ บริษัทเอเชียจำกัดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ